โถ่สัญญาณขาด
แล้วเนี่ยฉันจะฆ่าแกเอง
เออหุบปากไปซะ
เออ
แกคงรู้สินะว่าใครที่มายิงน้องฉัน มันต้องตายเฮ้ยบ่นไรน่ารำคาญตายซะ เอาไปแดก นี่จอก
ยิง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใครสั่งใครสอนให้ไปอยู่กลางสนามรบวะ เฮ้ย ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว นี่เพื่อน ไปทำอะไรตรงนั้นน่ะ ฉันว่าตรงพื้นดินนี้มันมีอะไรบางอย่างนะแล้วนายรู้ได้ไง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเตรียมพร้อม
ยิงไปเลย
เฮ้ยไปกันเร็ว บ้าเอ้ยไม่สะทกสะท้านเลย เฮ้ย เสียงนี้มัน มากันครบเลยนะ
ใหญ่ขนาดนี้ใครจะสู้ได้วะ
ถอยทัพ จัดการพวกแถวนี้ให้หมดอย่าให้เหลือ
โอ้ยไอ้เลว
ไม่ต้องพูดมาก พวกนายไปก่อนเลย ไม่เลวนี่ไอ้เจ้าจีแมน